เรตติ้งละครพุ่งเกือบครองว่าที่ลูกรักเปิดบ้านณิชา ณัฏฐณิชา เคลื่อนไหวสวนดราม่าหลังโตโน่เตรียมว่ายน้ำข้ามโขง ซึ่งเมื่อวานนี้นางเอกสุดฮอตณิชา ณัฏฐณิชา ก็ได้มีการเคลื่อนไหวผ่านทาง IG Story ส่วนตัวณิชาด้วยการโพสต์ภาพพร้อมแท็กหาแฟนหนุ่มโตโน่ภาคิน ในขณะที่เธอกำลังเจอกระแสดราม่าสนั่นโซเชียลท่ามกลางความเห็นที่แตกเป็นสองฝ่ายเกี่ยวกับโครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ที่หนุ่มโตโน่ภาคินจะใช้ร่างกายตัวเองเป็นเดิมพันว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงตัวเปล่าไปกับระหว่างสองประเทศไทยและสปป.ลาว 15 กิโลเมตร เพื่อระดมทุนจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์มอบให้2โรงพยาบาลริมฝั่งโขงซึ่งก็มีทั้งคนที่สนับสนุนให้กำลังใจหนุ่มโตโน่และอีกหลายคนที่มองว่าเป็นการแก้ปัญหาไม่ตรงจุดหน้าที่ตรงนี้ไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนที่จะเอาตัวเองมาเสี่ยงเกรงจะเป็นการเพิ่มภาระกับเจ้าหน้าที่หรือเปล่าจนกลายเป็นกระแสดราม่าเสียงแตกขึ้นมาทันทีซึ่งก่อนหน้านี้ด้านโตโน่ภาคินก็ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นไปแล้วในขณะที่นางเอกสาวสุดฮอตณิชา ณัฏฐณิชาแฟนสาวก็ได้โพสต์ IG Story ส่วนตัวด้วยการโพสต์ภาพสลิปการโอนเงินร่วมทำบุญกับโตโน่ภาคินสมทบทุนเข้าร่วมมูลนิธิบูรณะเพื่อเทใจพร้อมแท็กถึงโตโน่ภาคินหมู่โตโน่ 29 เครบรักโซซิตี้เป็นสัปดาห์บีบหัวใจคนอยู่ไม่น้อยกับสาบซ่อนรักทางช่อง 3 ที่ทำเอาคนอึ้งตาค้างใน EP 10 สำหรับฉากระเบิดอารมณ์ของหงใหม่เจริญปุระหลังนูนิ้งณิชา ณัฏฐณิชาเป็นห่วงนวลเปิ้ลชมัยพรจนฟิวขาดเผลอตบหน้าหนูนิ้งจนช็อกเจอแม่หงอีกเวอร์ชั่นที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแถมตอนนี้เจ้าตัวก็เริ่มสงสัยในตัวแม่ขึ้นเรื่อยๆงานนี้ทำเอาคนดูกำยาแก้ปวดเป็นแถวยิ่งดูยิ่งช็อกยิ่งดูยิ่งพีคหลังหงเดินเกมแรงไม่แผ่วจากการปรากฏตัวแม่ตัวจริงของหนูนิ้งงานหนักจึงตกมาอยู่ที่นินจาสิงโตสกลรัตน์ที่ต้องตามเก็บนวลซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆเป็นประเด็นที่ทำคนดูถึงกับช็อกพร้อมตั้งคำถามหงจะโหดไปไหนแต่อีกฝั่งก็เริ่มเข้าใจหัวอกหงมากขึ้นจากเรื่องราวในอดีตวัดจากกระแสชาวเน็ตที่หลั่งไหลมาทุกช่องทาง